สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็มมิก้า Car Racing นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ พบกันกับ เอ็มมิก้า อีกครั้งนะคะ เอ็มมิก้า ก็จะมีในส่วนของตัวรถนะคะ ที่แต่งหล่อๆแต่งสวยๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นคิวของ มิตซูบิชิไทรทัน Mega Cab นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแคปยกสูงนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะที่เรามีการตกแต่งอุปกรณ์ให้กับลูกค้าต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆนะคะ เท่าที่เราเคยแต่งในส่วนของตัวแคปไทรทันมานะคะ ซึ่งตัวนี้ที่เรานำมาจัดแต่งอุปกรณ์ Full Option ก็จะเป็นในส่วนของรุ่น จี ที นั่นเองนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเราจำหน่ายหรือว่าขายทั่วประเทศกันอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ แล้วก็วันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวแม็กนะคะ หรือว่าตัวสเกิร์ตที่ติดตั้งให้ลูกค้านะคะ หรือรวมไปถึงอุปกรณ์อื่นๆที่เราตกแต่งให้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูพรีเมียมแล้วก็ดูเรียบหรูที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็เอมิก้าฝากเบอร์ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ ติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะคะในการตกแต่งเนี่ยมันมีความพิเศษอะไรยังไงไปดูกันเลยไป ตัวสเกิร์ต อ่า สเกิร์ต สเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้ มันจะเป็นสเกิร์ตที่มีไฟ daylight นะคะ เอ่อ ถ้าเราสตาร์ทรถไฟจะติด ชึ่งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว ชุดที่เป็นตัวห่วงแดงเนาะ ตัวสเกิร์ตตัวนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ อักษรอะคริลิกคำว่า ไทรทัน นี้ให้ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว ติดให้ ครอบไฟหน้า ตรงนี้มันคือไฟตัดหมอกนะคะ ไม่ใช่ไฟหน้านะคะ โทษที ก็คือในส่วนของตัวครอบไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ซุ้มล้อก็ขนาด หก นิ้ว แล้วก็แม็กยางที่เปลี่ยนมาวันนี้บอกเลยว่าแมทกับตัวรถมากๆนะคะ ในการที่เราออกแบบให้วันนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด ตัวแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองนะคะ วันนี้รัดยางก็จะเป็นตัวยาง Monster เอ ที สาม นะคะ ซีรีส์ที่เราติดให้ลูกค้าอยู่เป็นประจำก็จะเป็นในส่วนของตัว สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของตัวยางหรือแม็กที่เป็นขอบ สิบแปด เราก็จะใส่ตัว สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะจ๊ะ อ่า ล้อแม็กวันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของลายที่กำลังฮิตมากๆเลยนะคะ ณ ตอนนี้ นะคะ มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ เราก็มีการติดตั้ง เบ้ามือจับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ลายเนี้ย จะบอกว่าคันที่สองแล้วนะ คันแรกเราติดไปกันกับคันสีส้ม ไม่เหมือนใคร ตกแต่งไม่เหมือนใคร เอกลักษณ์ เฉพาะ ของลูกค้าเลยนะคะ ด้านท้าย ก็จะประมาณนี้เนาะนะคะ ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็รุ่นนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวแคป แต่ว่าเป็นแคปเปิดได้นะ นะคะอ่าภายในนะคะอ่ะ เดี๋ยวเมก้ามาพูดถึงในส่วนของตัวภายในรุ่นนี้บ้างนะคะ ก็ตัวเอ่อ เมกาแคปที่เป็นตัว จี ที นะคะ ตัวเนี้ยรุ่น จี ที เนี่ยเขาจะมีอยู่สองเกียร์ ก็คือตัวเนี้ยจะเป็นเกียร์ manual นะคะ ส่วนตัวท็อปสุดเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นะคะ ราคาก็ต่างกันอยู่ประมาณ ตัวนี้มัน เจ็ดแปดสี่ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้มันแปดสามสี่นะคะ ก็ลองไปหักลบกันดูแล้วกันเนาะอ่ะ โอเค ภายใน จอมาจากโรงงานแล้วนะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยก็เนื่องจากว่าเป็นในส่วนของตัว รถที่เป็นตัวท็อป ก็จะคล้ายๆกันกับ ตัวที่เอมิก้าเคยรีวิวไปไม่ว่าจะเป็น ตัวสี่ประตูนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ มีปุ่ม push start นะคะ ไฟก็ปรับระดับได้นะคะ กระจกมองข้างปรับแบบไฟฟ้านะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอที่แสดงผลของการขับขี่นั่นเองนะคะเบาะหนังมาจากโรงงานแล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ที่มาจากโรงงานนะคะ ภายในเราไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติม แต่คันนี้เนี่ยจริงๆเรามีไฮไลท์นะ เรามีการติดเครื่องเสียงด้วยนะคะ แต่ว่า วันนี้ที่เอามารีวิวให้รับชมกันก็คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ให้ดูว่าอุปกรณ์ตกแต่งที่เราเพิ่มเติมให้ ไม่ว่าจะเป็นตัวล้อแม็กสเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้นะคะ ดูสวยดูหล่อดู match กันขนาดไหนก็ ดูกันเอาเองแล้วกันเนาะนะคะ วันนี้เอ็มมิก้าขออนุญาตฝากในส่วนของช่องหน่อยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานที่เป็นในส่วนของตัวแคปนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาเอมิก้าได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ นะคะ เดี๋ยวเอมิก้าจะจัดโปรโมชั่นหนักๆให้เลยจัด ให้แบบ ร้องว้าวกันไปเลยเนาะในวันรับรถ โอเค วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจรถก็โทรหาเอมิก้าได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ วันนี้ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ